ราศีมังกรสามลักษณะสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับ จะเป็นอย่างไร มาดูลักษณะแรกนะครับ นิสัยเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นไพ่เลสเบี้ยนนะครับ นิสัยของตัวเขานะครับ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่เขาชอบที่จะเอ่อไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ยมีความแบบเปิดเผย มีความจริงจังนะครับการใช้ชีวิต หรือว่าเป็นคนที่ไม่ชอบโกหกใครนะ เวลาจะพูดอะไรก็พูดด้วยความเป็นจริงนะ มีความจริงจังกับการดำเนินชีวิต เวลาทำงานก็ทำแบบเต็มที่นะสุดความสามารถนะครับ ในเรื่องของการแต่งตัวก็คือการแต่งตัวแบบง่ายๆ สบายๆนะครับ แบบไม่ได้ต้องแต่งตัวแบบนั้น ต้องแต่งตัวสีนี้ แต่ต้องแต่งตัวแบบนั้น เขาเป็นคนที่ไม่ได้คิดอะไรเยอะกับการแต่งตัวมากนัก แต่ก็เอ่อถ้าเป็นในเรื่องของการปฏิสัมพันธ์ผู้คนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเอ่อเข้าหาคนอื่นได้ง่ายเออเวลาคุยกับใครก็คุยสนุกสนานนะ เวลาถ้าคุณสังเกตเจอเขาเนี่ยเขาเป็นคนยิ้มแย้มอยู่ตลอดเวลานะครับ มาดูซิว่าสำหรับทัศนคติล่ะเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ ผู้หญิงนะครับผู้หญิงเปลือยกายนะ <laughs> คือในเรื่องของความคิดเขาเนี่ยเขาเป็นคนเปิดเผยมากๆนะในเรื่องของความรักมีอะไรก็บอกตรงๆนะเออเขาก็ไม่ค่อยได้แบบอ้อมค้อมนะเออไม่ได้แบบต้องมานั่งเก็บงำความเงียบนะก็มีอะไรพูดตรงๆเลยถ้าชอบตัวเขาเนี่ยก็อยากให้ชอบสิ่งที่เขาเป็นจริงๆแล้วก็อ่าเขาก็เป็นคนที่ ค่อนข้างเปิดกว้างนะไม่ว่าความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามาเนี่ยไม่ได้แบบ ต้องการแบบไหนต้องการแบบนู้นต้องการแบบนี้แต่ถ้าเป็นในสิ่งที่เป็นแล้วเปิดเผยคุยกันน่ะยอมรับกันได้ก็ไปกันต่อได้เลยนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของตัวเขานะครับเป็นคน introvert หรือ extrovert นะครับ อ่าเขาเป็นคน extrovert นะครับคือไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่เขาคอยปฏิสัมพันธ์คอยเข้าหาผู้คนตลอดเวลาแล้วก็มีความสุขในสิ่งที่ได้พบปะผู้คนนะทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์ทีเดียวนะครับมาดูซิว่า อายุมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณนะครับ ไพ่ขึ้นว่าเขามีอายุเท่าๆกับคุณนะครับ และเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับ ถ้าคุณชอบคนคนนี้นะครับจะทำอย่างไรจะครองใจเขาได้นะครับไพ่ขึ้นเป็นสิบถ้วยนะครับโอ้คนคนนี้นะไม่ยากเลยนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่หากคุณอยากได้ครองใจคนนี้เพียงแค่เข้าหานะเพียงแค่อยู่ใกล้ๆนะในเรื่องของการเข้าหาพูดคุยการ พิมพ์แชทนะการให้ของขวัญอะไรก็ที่เป็นการเอาจิตเอาใจนะเขาก็เต็มใจที่จะรักคนคนนั้นแล้วเพราะเขาเป็นคนเปิดเผยอยู่แล้วถ้าหากคุณมีความจริงใจส่งไป เขาก็สั่งให้ความจริงใจนะมาหาตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูลักษณะที่สองนะครับนิสัยเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นไพ่คุณยายให้เงินนะครับเอ่อในสิ่งที่เป็นตัวตนของตัวเขานะครับเขาค่อนข้างที่จะคาดหวังนะกับคนรอบข้างคาดหวังกับทุกๆเรื่องในการดำเนินชีวิตในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการหาเงินเอ่อเป็นคนที่รักที่จะอยากได้ความมั่นคงของชีวิตนะรักที่จะโหยหาเงินนะการที่จะหาเงินเพื่อความมั่นคงของชีวิตเพื่อจะดูแลครอบครัวดูแลคนรอบข้างนะเป็นคนที่คิดอะไรก็มีแต่เรื่องของการวางแผนชีวิตอยู่ตลอดเวลานะครับแต่คนภายนอกก็มองว่าเออเขาอาจจะแบบหักโหมเกินไปหรือเปล่านะมีแต่คนเอ่อเป็นห่วงเป็นใยเขาว่าเขาจะ คิด ในสิ่งที่ไม่สนใจใครเลยหรือเปล่าเพราะถ้าหากมองไปปุ๊บเออทำงานตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงบางคนก็ถ้าเจอลักษณะเนี้ยเป็นอารมณ์แบบทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงทำงานเจ็ดวันอะไรแบบนี้ครับอ่ะมาดูซิในเรื่องของทัศนคติล่ะเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ โหยหานะ <laughs> คือตัวเขาเนี่ยจริงๆแล้วถึงแม้จะบ้างานนะแต่เขาโหยหาความรักนะโหยหาคนที่รักที่เข้าใจความเป็นตัวตนของตัวเขานะครับรักที่สิ่งที่เขาเป็นนะแต่ถ้าเจอความรักเนี่ยเขาก็เต็มที่เลยนะเออเต็มที่ไม่ว่าใครจะเข้ามากับชีวิตตัวเขาเนี่ยก็พร้อมทั้งเปย์นะพร้อมทั้งให้ทุกอย่างที่เขามีเหมือนแบบทำทำงานหนักแต่ก็ถ้าได้เงินมาก็พร้อมที่จะฝากเอาเงินให้ แฟนนะให้คนที่เขารักแบบเต็มหมดตัวได้เลยทีเดียวนะครับอ่ะมาดูซิว่าคน introvert หรือ extrovert นะครับ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของเขาเป็นคน introvert นะคือเขาก็ไม่ชอบที่จะสุงสิงกับใครเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะชอบที่จะทำหน้าที่ทำงานของตัวเองนะอยู่ในมุมของตัวเองก็เพียงพอแค่นี้ก็มีความสุขแล้วหรือถ้ามีความรักก็อยู่กับคนรักแล้วก็ใช้ชีวิตไปแบบวนไปวนมาอย่างเงี้ยแค่นี้ในชีวิตเขามีความสุขแล้วนะครับ แล้วเขาอายุล่ะอายุมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณนะครับ ไพ่ขึ้นว่าอายุน้อยกว่าคุณนะครับ แล้วเขาเป็นคนไทยหรือต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคนไทยนะครับ ถ้าคุณชอบคนนี้นะครับจะครองใจเขาได้อย่างไรบ้างดูซิทำยังไง ไพ่ขึ้นเป็นราชาถือถ้วยนะครับเพียงแค่ รู้จักเขาให้มากยิ่งขึ้นการสังเกตการเข้าหาการที่คุณทำความรู้จักตัวเขา อาจจะยากนิดนึงในช่วงแรกแต่การที่คุณได้ทลายกำแพงบางอย่างของเขาหรือว่าพยายามที่จะเข้าหาพูดคุย มีการ ไปเซอร์ไพรส์เขาบ้างเออมีการไปหาเขาบ่อยๆมันทำให้เขาโอเคเออรู้สึกชอบคุณมากขึ้นรู้สึกผูกพันคุณมากขึ้นความรักความสัมพันธ์ก็จะไปได้ไวมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูลักษณะที่สามนะครับดูซิว่านิสัยเป็นอย่างไรดูซิไพ่ขึ้นเป็นนางฟ้านะโอ้โหเขาไม่ใช่นางฟ้านางสวรรค์หรือเป็นเทพเทวานะครับคือเขาเป็นคนที่จิตใจดีนะอ่าเวลาคนมองเป็นคนที่แบบชอบช่วยเหลือคนอยู่ตลอดเวลานะเออมีอะไรก็ถามไถ่เป็นคนที่เอ่อไม่ว่าอะไรก็ยิ้มแย้มกับทุกๆเรื่องเสมอถึงแม้ว่าจะเจอความทุกข์เจอความไม่สบายใจก็สามารถเก็บงำนะความทุกข์ตัวเองเอาไว้ได้นะแล้วก็พร้อมที่จะยินดีช่วยเหลือยินดีเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นผู้เสียสละนะครับ อ่ะมาดูซิว่าแล้วทัศนคติล่ะเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นไพ่อุบัติเหตุนะ คือเขาก็จริงๆอ่ะเขาผิดหวังมาเยอะนะเหมือนเขายอมยอมให้ คนที่เขารักอะให้คนอื่นได้เลยนะเออเขาเหมือนเป็นผู้เสียสละนั้นเขามีโอกาสที่จะเจอแต่เรื่องของความรักที่ถูกแย่งความรักไปถูกเอ่อเรื่องของเอ่อคนนั้นคนนี้ไม่ชอบเขาแล้วก็มองเขาเป็นเพื่อนมองเขาเป็นที่ปรึกษาอะไรแบบนี้ดังนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของความรักเนี่ยเขาก็อยากได้คนดีๆนั่นแหละอยากได้คนที่เอาใจอยากได้คนที่เข้าใจเขาจริงๆนะเพราะเขามีจุดที่อ่อนแอซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกใครนะเพราะมีอะไรบางอย่างที่อยู่จิตใจเนี่ยเขาเยอะแยะมากมายนะครับ อ่ะมาดูซิว่าในเรื่องของตัวเขานะครับเป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน extrovert นะครับ ก็มีความสุขนะกับการที่ได้รับการช่วยเหลือคนอื่น ได้รับการที่ได้อยู่กับคนนั้นคนนู้นคนนี้ และได้ให้อะไรบางอย่างกับใครสักคนหนึ่งทำให้เขามีความสุขมากๆนะครับ และข้ออายุล่ะ อายุมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณนะครับ ไพ่ขึ้นว่าอายุเท่ากับคุณนะครับ เป็นคนไทยหรือต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับ แล้วถ้าคุณชอบคนนี้นะครับ จะทำยังไงจะครองใจคนคนนี้ได้บ้าง ไพ่ขึ้นเป็นสิบดาบนะครับ เนี่ยเข้าใจความรู้สึกตัวตนตัวเขา ถึงแม้ว่าภายนอกทุกๆคนอย่างนี้ ทุกๆคนอย่างเนี้ย ก็มองได้ว่าเอ้ยเขามีความสุขกับการใช้ชีวิตนะ มีนู่นมีนี่มีนั่น ยิ้มแย้มได้ตลอดเวลา แต่จริงๆแล้วภายในของเขาเนี่ยมีแต่เรื่องทุกข์ มีแต่เรื่องไม่สบายใจ แล้วก็บางครั้งก็กลับมาเก็บเครียดอยู่คนเดียวเนี่ย หากคุณได้ไปนั่งอยู่ในใจเขานะ จากการที่คุณเรียนรู้สังเกตตัวเขาให้กำลังใจเขาได้ หรือว่าการไปเปิดอกคุยกับเขาได้ในบางมุมบางแง่เนี่ย ไม่ทำให้เขารู้สึกสนิทใจกับคุณมากยิ่งขึ้น และได้ครองใจคนคนนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ดูสถานที่กันบ้างนะครับ สามลักษณะจะเจอที่ไหนได้บ้างนะครับ สถานที่แรกไพ่ขึ้นเป็นชนะมารนะครับ มีโอกาสเจอในสถานที่ทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างานก็มีโอกาสเจอในช่วงช่วงนี้นะครับ สถานที่สองนะครับไพ่ขึ้นความหลากหลายนะครับ จากการไปเที่ยวนะเออไปเที่ยวตามต่างจังหวัดต่างๆนะฮะใน ห่วงช่วงเดือนนี้คุณมีแพลนนะครับ ที่จะออกเดินทางนะครับ ไปเที่ยวที่นั่นที่นู่นที่นี่เนี่ยก็มีโอกาสนะได้เจอเพื่อนระหว่างทาง แล้วก็กลับกลายได้แฟนมาในระหว่างทางกันด้วยเช่นกันนะครับ สายที่สามไปขึ้นในเรื่องของที่ปรึกษานะครับเอ่อเป็นในเรื่องของการที่คุณได้เอ่อทำความรู้จักกับคนนี้จากการที่คุณไปดื่มกาแฟนะไปตามคาเฟ่ไปห้างนะเออสายที่สองคือไปต่างจังหวัดนะอันนี้คือไปห้างไปคาเฟ่ไปเอ่อสถานที่แบบเป็นห้างหับสรรพสินค้าต่างๆร้านสะดวกซื้อต่างๆเนี่ยก็มีโอกาสเจอคนคนนี้และอีกหนึ่งอย่างนะได้เจอคนคนนี้จากการที่เอ่อแชทออนไลน์เออมีคนทักมามีคนเอ่อ สนใจตัวคุณนะก็มีการพูดคุยกันไปและมีโอกาสนัดพบนัดเจอกันด้วยเช่นกันนะครับดูลักษณะที่ควรระวังนะครับไพ่จะบอกว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นฟูมฝักนะครับ คือคนนี้เป็นคนที่พยายามที่จะมาทำความรู้จักกับคุณนะมาทางเอ่อครอบครัวนะมาทางพ่อแม่นะมาทางญาติๆของคุณและเพื่อที่จะทำความรู้จักกับตัวคุณนะครับต่อมา สองไพ่ขึ้นเป็นพรหมลิขิตนะเขาพยายามจะหาหนทางหรือช่องทางบางอย่างจะเจอคุณโดยบังเอิญนะครับหรือว่ามีการวางแผนมาเอาไว้ดิบดีนะเออที่จะมาเจอคุณโดยบังเอิญได้เจอที่ห้างเจอที่เอ่อสถานที่ที่คุณไปบ่อยๆอ่ะเฮ้ยทำไมบังเอิญจังเลยมากินเหมือนกันอะไรแบบเนี้ยเขาพยายามที่จะเข้าหาคุณแล้วเขาหามาทำอะไรดูซิ ไพ่ขึ้นอุปสรรคนะเขามาขอความช่วยเหลือกันนะเนี่ยเขามาเพราะว่าเขามีปัญหาบางอย่างกับชีวิตนะในเรื่องของการเงินในเรื่องของการงานนะครับแล้วก็พยายามจะให้คุณได้ช่วยเหลือเขานะครับอันเนี้ยถามว่ามาพร้อมความรักไหมคือมันก็ไม่เอี่ยวแต่พอมาพร้อมปัญหามากกว่าคุณต้องไปนั่งแก้ปัญหาให้เขาคุณต้องไปให้เงินให้ทองเขาซึ่งสิ่งเนี้ยคุณก็ต้องระวังให้ดีและจะทำอย่างไรนะถ้าหากคุณเจอ ลักษณะแบบนี้นะครับไพ่จะเตือนว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นผักกาดนะครับ อืม คือสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำเนี่ยคือมันเป็นเรื่องของการต้องดูยาวๆเหมือนกันนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งที่จะตัดสินตามใจนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันมีโอกาสจะเสียทั้งเงินนะครับเสียทั้งโอกาสเสียทั้งงานเสีย ในเรื่องของ อ่าการที่คุณไปคาดหวังใครสักคนเนี่ยมันก็ทุกข์เนาะมันก็ทำให้ ทำอะไรบางอย่างไม่ได้เต็มที่ดังนั้นถ้าเจอลักษณะแบบเนี้ยแล้วก็ยังไม่มีความชัดเจนหรือเอาบางปัญหาบางอย่างมาให้เลี่ยงๆไปเสียดีกว่าไม่งั้นปัญหาก็จะเพิ่มมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับสุดท้ายนี้ครับก็ขอให้เจอคนที่ใช่ความรักที่ชอบดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ